นี่นะคะเป็นตัวแทนทีมก่อนที่วันนี้ไม่สบาย ก็จะเดินทางไปอยู่ร่วมกับพวกเราเชียร์เป็นกำลังใจ จะสู้ วันนี้ขอให้ทุกคน สู้ใจเต็มร้อย นะคะ ไปก่อนเลย อ่า เอาเหรียญมาฝากคนไทยนะคะ
เอาพี่แมน
เอาพ่อก่อนก็ได้นะลูกนะ นะขอให้เต็มที่กลับมานะคะเอาของขวัญมาฝาก
มาพีทมา ก็ มีความ
พี่ฝาก
เจริญเจริญไหลไหม เนี่ย
ครับผมอีกทีครับ นี่ครับตัวนี้
เป็นกำลังใจ
ครับ
เวลาตีแบตเอานี่ใส่ด้วย
เหรียญอะไรมาฝาก
กำลังใจให้กับเมย์มาตลอดมาถึงช่วงโค้งนี้แล้วอยากจะบอกเมย์ไหมหรือว่าเป็นไงครับ
ก็ช่วงนี้โค้งสุดท้ายครับก็อยากบอกเมย์ว่าสู้ๆครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็อยากให้เต็มที่ครับเพราะว่า อะไรที่ผ่านมาก็หนักมากแล้วที่ซ้อมก็อยากให้โชว์ศักยภาพให้เต็มที่ที่แมตช์นี้นะครับ
เมย์มีปรึกษาอะไรบ้างคะในช่วงก่อนหน้านี้เราได้คุยอะไรกันตลอดคุยกันเรื่อยๆเห็นเมย์บอก
ก็มีครับคุยไปเรื่อยครับปกติความสัมพันธ์ก็ยังปกติครับก็คุยกำลังใจตลอด
เห็นขึ้นสถานะด้วยไม่เร็วๆนี้เป็นยังไง
ก็ไม่มีอะไรครับก็ขึ้นเฉยๆครับปกติ ไม่มีอะไรกันเฉย
วันนี้เอาอะไรมาให้เมย์คะโชว์
มีหมอนนะครับเมย์เขาอยากได้หมอนขึ้นเครื่องครับก็เลยซื้อหมอนมาให้ครับ
ฝากอะไรถึงเมย์นิดนึงเนาะ
ก็อยากให้เต็มที่กับแมตช์นี้นะครับอดทนที่ผ่านมาทุกอย่างความเหนื่อยล้าวันนี้แมตช์นี้ขอให้เต็มที่ครับใช้ให้หมด
มั่นใจไหมว่าเมย์ทำได้
มั่นใจครับ
มีการมีการฝึกมีการเอ่อช่วยเมย์วางแผนในการแข่งขัน
ก็มีครับก็เกี่ยวกับการดูแบตนี่ครับดูคู่ต่อสู้ว่าจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนแล้วก็พยายามช่วยบอกเขาเราเราเจอจุดนี้ด้อยเขาเราก็พยายามช่วยบอกเขาถ้าเจอคนนี้เราก็เห็นสายมาแล้วครับก็พยายามมาดูไล่ดูเขาวิดีโอว่าจุดด้อยเป็นยังไงก็บอก
เราพาเมย์ไปไหนก่อนไหมครับก่อนที่จะประสบนี้
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับเมย์เขาซ้อมหนักมากครับอยู่ในพัทยาเดียวก็คือเก็บตัวเลยครับไม่ได้ออกไหนเลยครับ
หลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างจาก
จากนี้แหละครับยังไม่รู้เลยครับรอกลับมาครับค่อยว่าอีกทีนึงครับ
โดยเฉพาะตอนนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บครับ
ส่วนตัวแล้วคาดหวังที่จะหวังเหรียญไหนไปถึงรอบแปด
คือจริงๆแล้วก็คือเป้าหมายคือสำหรับผมก็คือทำร่างกายให้ดีขึ้นนะครับถ้าร่างกายเราดีแล้วเนี่ยเราสามารถเตียใครก็ได้โอกาสที่จะชนะเขาก็มี แต่ว่าตอนนี้ผมคาดหวังไว้แค่ คือเอาแค่ดูในกรุ๊ปก่อน ก็คือเป็นที่ หนึ่ง ในสายให้ได้ก่อน เพราะว่าก็ถือว่าค่อนข้างหนักเหมือนกัน แต่ว่ามันก็พอเป็นไปได้เหมือนกันครับ
โอลิมปิกครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ของเราแล้ว ตอนนี้ประสบการณ์ของเราพอที่จะทำให้เป็นต่อคู่แข่งไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นต่อเขาแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็จะดูในเรื่องของความกดดันในเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเราว่าเราสามารถที่จะทนทานกับคู่ต่อสู้ระดับที่เขาเหมือนกับเป็นยังหนุ่มยังแน่นได้หรือเปล่า ถ้าเราสามารถบี้กับเขาได้เรื่องประสบการณ์ไม่น่าห่วงครับ
ชนะค่ะบอกได้
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงถึงจะชนะเขา
ก็วันในวันนั้นเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเล่นเต็มที่
คือตอนนี้กำลังกายกำลังใจพร้อมเต็มที่นะฮะ
ก็กำลังกายกำลังใจก็พร้อมเต็มเปี่ยมค่ะ
มีกังวลอะไรกับไวรัสซิก้าหรืออะไรที่บราซิล
ไม่มีนะคะ หนูไม่ไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลย แต่ว่ากังวลในการเตรียมตัวตัวเองมากกว่า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับแมตช์ที่จะถึงค่ะ
ครับพอเดินไปอย่างนี้ก็คงไม่มีใครกล้าปล้นนะฮะ เราเต็มที่เลย เอาเป็นว่าอยากจะคำถามยอดฮิตแล้วกัน อยากจะขอฝากอะไรถึงแฟนแบดมินตันไทยมาโดยเฉพาะกำลังใจที่จะเชียร์เรา
ค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้อแล้วก็ทุกๆคนแล้วก็น้องเอิร์ธแล้วก็ในนักกีฬาทุกประเภทค่ะพวกเราทุกคนก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดี
ค่ะก็สำหรับเอิร์ธก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆกีฬาชาวไทยค่ะ ก็ขอกำลังใจให้เอิร์ธกับพี่ป้อแล้วก็ทัพนักกีฬาทัพนักกีฬาไทยทุกคนค่ะ พวกเราทุกคนก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ
โอกาสเข้ารอบ สิบหก คู่
โอกาส
พูดอย่างภาคภูมิใจ
เรา รอบสิบหกก็เนี่ยรอบสิบหกแล้วพี่เลย